สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวของระบบใหม่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดแปด นะครับของ Mini World นะ นั่นก็คือระบบ Monster Wave นะครับ สังเกตเนี่ยทุกคนตัวละครพี่มันจะมีเหมือนไอสีม่วงๆขึ้นมาครับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในทุกๆ สามถึงสี่ วันนะทุกคนนะ เออ คือเราเล่นๆไปอ่ะทุกๆ สามถึงสี่ วันสังเกตว่าพอมัน reset วันปุ๊บตอนเช้าครับ เออ ประมาณ หกถึงแปด โมงเช้าอ่ะ ทุกคนสังเกตดูว่าที่หน้าจอเรามันจะมีเนี่ยเหมือนกลุ่มเมฆนะครับ สีม่วงๆขึ้นมารอบๆตัว เออ ก็คือตอนเช้าเมื่อไหร่ปุ๊บ แล้วมันเริ่มมีกลุ่มเมฆขึ้นมารอบๆตัว ให้เรารู้ตัวนะครับว่าคืนนี้เราจะถูกบุกด้วยฝูง monster แห่งความมืดนะครับ ให้เราเตรียมตัว เตรียมของเตรียมอะไรไว้ให้ดีนะ ซึ่งสังเกตนะครับว่าในบ้านพี่เนี่ย พี่จะมีเสา warp นะครับเสาเกิด เออ เรียกว่าเสาเกิดเอาวางไว้ในบ้านนะ แล้วในบ้านพี่ก็จะประดับไปด้วยไอตัวบล็อกใหม่นะครับ อันนี้เป็นบล็อกแห่งความมืดนะ ซึ่งมันจะได้จากการที่เราไปสู้กับปีศาจจากโลกมืดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามา craft เออ เป็นบล็อกนี้ทุกคน เขาบอกว่าในคำอธิบายมันอ่ะ มันบอกว่าห้ามเอาไว้ใกล้กันนะครับ beneath ก็หมายความว่าข้างใต้นะครับทุกคนครับ เออ ก็คือข้างใต้เลยนะ มันบอกว่าถ้าเอาไอ้ผลึกนี้ไปวางไว้ข้างใต้นะครับ ตัวของแท่นเกิดของเราเนี่ยทุกคน มันจะล่อลวงนะครับ ปีศาจระดับสูงขึ้นมา เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะลองดูนะครับ พี่ก็เอาไอ้เนี่ยวางไว้ข้างใต้แบบนี้ทุกคน มาดูกันซิว่าค่ำคืนนี้พี่จะมีสิทธิ์เจอปีศาจระดับสูงไหม เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลางคืนแล้วนะทุกคนนะ สังเกตว่าพอมันถึงกลางคืนเนี่ย เห็นไหม มันจะมีเห็ดเรืองแสงอันใหม่นะครับ โผล่ขึ้นมาด้วย อันเนี้ยมันเป็นไอเห็ดต้นเล็กๆนะครับ ทุกคนครับ ที่เป็นเห็ดที่มันขึ้นอยู่ตามฐานหินอะเออ แต่ว่าพอมันเป็นค่ำคืนอันมืดมิด มันจะเติบโตเป็นเห็ด เป็นเห็ดแห่งความมืดอันใหญ่นะครับ ซึ่งมันเอาไว้ใช้ทำกระดึงได้นะ เออ ก็คือไอตัวเห็ดตัวเนี้ย เวลาเราเหยียบมันมันจะได้กระดึงกระดึงนะครับ สังเกตว่าหมาก็กลายเป็นหมาแห่งความมืดเห็นไหม เออ สิ่งมีชีวิตก็จะโดนพลังปีศาจครอบงำ แล้วมันก็จะกลายเป็นหมาเก้าหางนะครับ เห็นไหมหางหางมันจะงอกออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้มันมีสองหางอยู่ ซึ่งถ้าถ้าเราจัดการสิ่งมีชีวิตพวกนี้ทุกคนเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับของพิเศษนะครับ ส่วนผลไม้เห็นไหม ผลไม้มันก็จะกลายเป็นผลไม้แห่งความมืดนะครับ เนี่ย จากลูกสนธรรมดามันกลายเป็นลูกสนแห่งความมืดไปแล้วทุกคน ซึ่งประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ มันบอกว่า ถ้าเราเอาโยนใส่ monster โอ้โห แม่งระเบิดแหละ แม่งทำลาย map ไม่ไหวไม่ไหวทุกคน เอออย่าหาใช้นะครับแม่งระเบิดแล้วทำลาย map เลย ไอ้ผลไม้แห่งความมืดเนี่ย อ่านี่เห็นไหมทุกคน เวลาเราตีศัตรูมันจะ drop เป็นผลึกแห่งความมืดแบบนี้นะครับ เป็นอันเล็กๆนะ เป็นอันเล็กๆก่อน แต่ถ้าเราสามารถเอามา craft รวมกันได้ มันก็จะกลายเป็นก้อนใหญ่แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งไอ้ก้อนใหญ่เนี่ย อย่างที่บอกนะครับ ถ้าไปวางไว้ใต้จุดเกิดมันมีสิทธิ์ที่จะล่อให้ตัวสัตว์ประหลาดแห่งความมืดออกมา ที่เป็นตัวบอสนะครับ แต่ว่า ของพี่เหมือนจะไม่เจอนะ มันมีโอกาสในการเจอ แต่ว่าโอกาสในการเจอเนี่ย มันก็ไม่เยอะนะครับ มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สังเกตพวกดอกไม้นะครับ ในค่ำคืนแห่งความมืด ดอกไม้มันจะเปลี่ยนเป็นดอกไม้แห่งความมืดเห็นไหมทุกคน เออ สีมันจะเปลี่ยนไปนะครับ สิ่งมีชีวิตรอบข้างมันก็จะเปลี่ยนไปทุกคน เนี่ย ปีศาจก็จะเปลี่ยนเป็น เป็นตัวแบบ ตัวแห่งความมืดที่มองไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ ในเวอร์ชั่นใหม่มันจะมีศัตรูนะครับทุกคนครับ ที่มันมีมากมายหลายแบบมากขึ้นนะ ก็คือคนป่ามันก็จะมีหลายสีมากขึ้น แล้วมันก็จะถืออาวุธถืออะไรแบบแปลกประหลาดเยอะขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวที่เป็นตัวหัวหน้าด้วย ตัวหัวหน้ามันก็จะแข็งแกร่งแล้วก็ตีแรงเป็นพิเศษต้องระวังด้วยนะ เออ หน้าตามันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ หาพี่จะให้ดูความสามารถของไอเห็ดกระดึงอันนี้พี่ชอบมากทุกคน นี่นะครับ ที่เราได้มาจาก เอ่อค่ำคืนอันมืดมิดนะ มันจะเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราขึ้นไปเหยียบอะ แล้วเรากดกระโดดค้างไว้ มันจะเป็นการชาร์จทุกคน แล้วเวลาเราปล่อยมันจะเด้งขึ้นแบบนี้ เออ เจ๋งไหม เนี่ยทุกคน มันเอาไว้ใช้ทำแบบจุดกระโดดได้นะครับ เนี่ยมันเด้งกระดึงกระดึงกระดึงแบบนี้เลยนะครับ เออ มันคือเห็ดแทมโบลีนอะนะ ถือว่าเป็นของที่แบบแปลกใหม่และน่าสนใจมาก ทุกคนสังเกตนะครับ เนี่ย กวางนะทุกคนนะเนี่ย กวาง เออ กวางมันสามารถแทมได้นะทุกคนนะ เออ ถ้าเป็นกวางแห่งความมืดนะครับ ถ้าความมืดกินกินกวางไปแล้ว เราสามารถแทมกวางได้โดยเอาไอ้ผลึกแห่งความมืดเนี่ย มาให้มันกินครับ แบบนี้ เห็นไหม แล้วเราสามารถขี่มันได้ มันเดินช้านะ มันเดินช้า แต่ว่ามันกระโดดสูงมาก พี่จะให้ดูทุกคน เนี่ย ง้างนะครับ แล้วก็โดด ปิ้ว เป็นไง แล้วมันกระโดดสองต่อได้เลยนะ เจ๋งไหม เออ นี่ก็เป็นกวางแห่งความมืดนะครับ ถ้าพลังงานมันหมดเราก็เอาไอ้ผลึกแห่งความมืดนี่แหละให้มันกินนะ เดี๋ยวนี้มันมีตัวถือโล่ด้วยนะครับ เออ มันก็จะสู้ยากขึ้นนะในความรู้สึกพี่ ไอ้การต่อสู้อ่ะ มันไม่สามารถฟันรัวๆแล้วก็กระโดดแทงหัวให้มันติดคริได้เหมือนในเวอร์ชันเก่านะ เออ ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันจะฟันเป็นจังหวะแบบนี้ครับทุกคนครับ ซึ่ง ซึ่งพี่ความรู้สึกคือมันช้ากว่าเดิมทุกคน ถ้าเราฟันไม่ตรงจังหวะเรามีสิทธิ์ที่จะโดน monster ทิ่มได้เหมือนกันต้องคอยระวังนะครับ อ่ะค่ำคืนก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วทุกคน สังเกตว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ไอตัวเห็ดตัวต้นไม้ที่มันเปลี่ยนเป็นความมืดอ่ะ มันก็จะค่อยสลายไป นี่นะครับ สังเกตนะตอนนี้ต้นผลไม้นะครับ กลับมาเป็น เอ่อผลไม้ปกติละ แล้วทุกคนสังเกตไอ้ตรงเห็ด เออเห็ดที่อยู่บนโคนะครับ เนี่ยมันก็จะค่อยๆหดตัวลงหดตัวลง แล้วก็กลับเป็นเห็ดธรรมดาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าจังหวะเนี้ยเรายังสามารถ ตัดมันได้อยู่นะครับ เออ เราสามารถมาตัดมันก่อนที่มันจะหายไปอย่างนี้ได้ ถ้าเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันจะหายไปจนหมดนะครับ จริงๆมาตัดตอนเช้าแบบนี้จะสบายกว่านะ เพราะว่าพอมันหดลงมา มันต้นมันจะเตี้ยลงแล้วมันตัดง่ายครับ ตอนที่ เอ่อมันอยู่กลางคืนน่ะ ต้นมันจะสูงแล้วมันจะตัดยากมาก ในเวอร์ชันนี้มันจะมีสิ่งที่น่ารำคาญอยู่อย่างหนึ่งครับทุกคนครับ ก็คือคบไฟมันจะดับเองเห็นไหม เออใช้ใช้ไปแล้วมันจะดับนะครับ เราต้องมาคอยจุดมันอ่ะ ทุกคนแบบเนี้ย อืม ถ้าเป็นไปได้เราก็ craft เป็นตะเกียงมานะครับ เออ ถ้าเป็นโคมไฟต้องมาคอยจุดมันเรื่อยๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลางคืนมาก็กลับมามืดอีกนะครับ สังเกตว่าที่วางไว้รอบบ้านตัวนี้คือมืดหมดเลย ในเหมืองก็เหมือนกันเห็นไหมทุกคน โอ้โห ยังก็ไม่เคยวางตะเกียงอย่างนั้นน่ะ แล้วมันอยู่ได้แค่ประมาณแบบ วันเดียวเองนะ วันเดียวก็ดับแล้วนะครับ และในเหมืองตอนนี้ก็มันไม่ได้มีเพชรมีอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะทุกคน เออ เพชรเนี่ยอาจจะต้องไปหาในฮอลัสนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นทังสเตนนะ เพราะฉะนั้นในเหมืองมันก็จะมีแค่ ไอ้ที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือเหล็กนะครับ ซึ่งมันเปลี่ยนชื่อเป็นมิทิลเนาะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือทองแดงนะครับ ก็เป็น copper นะครับ เออ เป็น copper ก็มีแค่นี้แหละนะครับ เออ มีแค่ mithril กับ copper นะ หลักๆ แล้วที่เหลือก็จะเป็น แร่อื่นๆทั่วไปนะครับ ซาด็อกนิวอะไรพวกนั้นนะทุกคน ส่วนไอ้แร่พลังงานนะครับ เนี่ย energy เนี่ยทุกคน หาเจอง่ายมาก พี่บอกเลยว่า ในเวอร์ชันปัจจุบันมันมีโคตรเยอะ สังเกตว่าเงาน้ำในเวอร์ชันปัจจุบันมันจะแปลกๆหน่อยทุกคน เออ เวลาเราอยู่ในถ้ำมันจะสะท้อนเงาขึ้นไปบนบกอ่ะ เห็นไหม แล้วเราจะเห็นเป็นต้นไม้กลับหัวอย่างเงี้ย อันเนี้ยโคตรประหลาดนะครับ ตอนเห็นครั้งแรกนี่งงมาก นี่นะครับทุกคนครับในเวอร์ชั่นใหม่ บางคนใช้ไอตัวโต๊ะ craft อย่างเงี้ยไม่เป็น เพราะมันแยกหมวดหมู่อะไรไม่รู้ของมันดูแล้วงงนะครับ จริงๆมันจะมีแถบเลื่อนตรงนี้เห็นไหม มุมขวาตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเปลี่ยนแบบนี้ได้ทุกคน ให้มันมาแบบคล้ายๆกับมุมมองคล้ายๆเดิมหน่อย มันจะได้แบบใช้ง่ายนะครับ แล้วมันมีของใหม่ที่สุดเจ๋งคืออันนี้ทุกคน เขาเรียกว่า Equipment Rack นะครับ มันจะต้องใช้หนังกับไม้ในการสร้างนะทุกคนนะ พอเราสร้างมาแล้วเนี่ย สังเกตนะครับ เราจะสามารถเอามันเนี่ยไปแปะผนังได้ทุกคน นี่นะครับ ความเจ๋งก็คือเราสามารถเอาดาบไปห้อยได้แบบนี้ นะ เออเราดาบไปห้อยได้แต่พอเราห้อยปุ๊บแล้วเราสามารถเดินมาหยิบดาบเราคืนได้ เห็นไหมทุกคน เออเจ๋งไหมอันนี้เอาไว้แบบ เสริมความเท่นะครับไว้เสริมความเท่ เนี่ยพี่สามารถเอาดาบเอาโล่เอาอะไรมาห้อยไว้อย่างนี้ได้หมดเลยนะเออแล้วพี่สามารถมาหยิบมันคืนได้นะครับ แต่ว่า ตอนมันอัปเดตใหม่ๆมันอาจจะมีแบบบั๊กนะแบบเอามาใส่ไว้แล้วพอหยิบคืนมาแล้วมันซ่อมตัวเอง เออแต่อันนี้มันไม่ซ่อมนะครับมันไม่ซ่อม หยิบคืนมาแล้วก็ มันก็อยู่ในสภาพใกล้แตกเหมือนเดิมนะ อ่ะมาดูของเจ๋งอีกอันหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยพี่บอกเลยว่า มันจะหา ยากหน่อยก็คือตัวเหล็กนะครับ ก็คือ mithril เนี่ยนะทุกคนถ้าเราสามารถขุดมาแล้วได้ mithril สามอันแบบนี้นะครับส่วนไอ้ก้อนนี้นะครับอันนี้ได้มาจากการ drop จากปีศาจตาเดียวเนาะเออเสร็จแล้วเราเอามา craft นะครับในหมวดของ Battle Decoration ไม่ใช่เอาไปที่คลิกที่หมวดของเครื่องมือตรงนี้นะครับเสร็จแล้วจะมีตัวของ Fusion Bench อยู่ทุกคน นี่นะครับพี่ craft เป็น Fusion Bench ออกมาทุกคน อ่าวางไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ ตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานคือเราจะต้องเติมพลังงานมันก่อนด้วย ไอ้ก้อนสีฟ้านี่แหละที่เรา drop มาจากปีศาจตาเดียวนะครับใส่ลงไปมันก็จะมีขีดขึ้นมาเห็นไหมสองอันก็จะเต็มนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอาเครื่องมือเรานะครับเออจะเป็นขวานจะเป็นอีเตอร์อะไรก็ได้นะครับเนี่ยพี่หยิบอีเตอร์ตัวนี้มานะ นี่เสร็จแล้วกับดาบของเรานะครับเนี่ยพี่จะเอาไปรวมกันก็ได้นะครับไอเนี้ยจะเป็นการใช้ทำอาวุธสองมือทุกคนนี่พี่ใส่ดาบลงไปนะครับเสร็จแล้วพี่ก็ใส่อีเตอร์พี่ลงไปนะครับเนี่ยแล้วมันก็จะฟิวชั่นกัน นี่มันก็จะรวมกันกลายเป็นดาบกับอีเตอร์นะครับเสร็จแล้วพอเราถือปุ๊บเห็นไหม มันจะกลายเป็นมือข้างหนึ่งเป็นดาบมือข้างหนึ่งเป็นอีเตอร์ครับเอาไว้สู้กับศัตรูแบบนี้ทุกคน ความแรงมันก็จะแรงขึ้นนะ อย่างอันเนี้ยมันแรงสี่สิบเอ็ดเห็นไหมทุกคน ส่วนตัวของดาบธรรมดานะครับ ดาบธรรมดาแรงห้าสิบสี่ เดี๋ยว เออความแรงเหมือนมันเอามาเฉลี่ยกันว่ะทุกคนอันนึงมันแรงอันนึงมันเบาพอมันเฉลี่ยกันแล้วมันเลยได้สี่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่าอีเตอร์มันเบาไงเออความแรงก็เลยเบาลงแต่ว่าเวลาสู้ทุกคนสังเกตว่าถ้าเป็นดาบมือเดียวมันจะอย่างนี้ อ่ะแต่ถ้าเป็นดาบสองมือมันจะอย่างนี้ โอ้โห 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 สู้แบบสองมือเลย เออ มันน่าจะดีขึ้น มันน่าจะดีขึ้นนะ หรือใครจะค้าเป็นโล่มาก็ได้นะครับ ใช้โล่ข้างหนึ่งใช้ดาบข้างหนึ่งก็ได้นะ โอ้ แต่พี่เอาดาบกับอีเตอร์มารวมกันแล้ว ความแรงมันลดลงอ่ะทุกคน ไม่น่าทำเลย ซึ่งเงื่อนไขในการเกิด คืนอันมืดมิดนะครับ ทุกคนมันก็จะ เกิดทุกๆสามวันใช่ไหมเรารู้อยู่แล้ว เออ ทุกๆสามวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถนอนได้นะ เออ นอนได้ ก็คือเรานอนไปก่อนหนึ่งคืนนะครับ นอนคืนที่สองไปนะครับ แล้วก็คืนที่สามใครจะนอนก็ได้ นอนคืนที่สามไปเลยก็ได้นะครับ ให้มันชัวร์ว่าให้มันเกินสามคืน แล้วคืนที่สี่เนี่ย เราไม่ต้องนอนเราก็อดนอนนะครับ พอเราอดนอนในคืนที่สี่เนี่ย สังเกตว่าเดี๋ยวมันก็จะเริ่มมีควันม่วงขึ้นมาแล้วครับ ตั้งแต่ในคืนที่สี่เลยอ่ะ เนี่ย นี่ยังไม่ไม่รอให้มันถึง reset ตอนเช้าเลยนะ เออ เนี่ยพี่ขุดเหมืองอยู่นะครับ มันก็เริ่มมีม่วงๆขึ้นมาละ อันเนี้ยพี่สามารถแบบกลับขึ้นไปข้างบนเลย นี่เห็นไหมเนี่ย พอพี่ขึ้นมาข้างบนปุ๊บพี่ก็จะเห็นเลยว่า เออ มันกลายเป็นคืนมืดไปแล้วนะ สังเกตครับว่า ท้องฟ้าก็จะเป็นสีแบบนี้ ส่วนต้นไม้มันก็จะออกผลเป็นผลแห่งความมืด แต่เห็ดที่เราปลูกไว้นี่มันไม่โตนะ <laughs> เออ เห็ดที่ปลูกไว้มันจะไม่โต เพราะว่ามันมันเริ่มมืด ตอนกลางคืนอ่ะ มันไม่ได้เริ่มมืดตั้งแต่เวลาที่มัน reset อ่ะ มันก็มืดแบบค่อมเวลานะครับ อาจจะเป็นเพราะพี่นอนนั่นแหละนะทุกคนนะ พอพี่นอนแล้วปุ๊บมันก็เลยมืดแบบค่อมเวลาสังเกตว่าแรดเลือดอะไรก็โดนความมืดกลืนไปนะครับเนี่ย เออ อันนี้เป็นตัวแรดนะ แต่ว่าเป็นแรดแห่งความมืดนะครับ ซึ่งการแทมแรดเราก็ใช้เชอร์รี่ในการแทมเหมือนกันทุกคน แล้วก็แรดแห่งความมืดมันก็จะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับ แต่สังเกตว่าพวก monster อะอะไรที่เกิดมาใหม่อะมันจะยังไม่ไม่แปลงร่างไม่อะไรเยอะนะครับ เพราะว่า มันมืดแบบค่อมรอบ เออ อ่ะ มันดันมันดันมามืดตอนแบบ ระหว่างกลางคืนไงทุกคน มันไม่ได้มืดแบบ ตอนมัน reset ตอนเช้ามาปุ๊บควันออกแล้วพอมันเริ่มมืดแล้วเห็ดมันจะเริ่มโตอะไรอย่างเงี้ย มันมาเริ่มดันมามืดตอนแบบกลางทาง เลยทำให้ปีศาจแห่งความมืดยังแบบยังเกิดไม่เยอะนะครับ ซึ่งถ้าหากสมมุติว่าใครสู้ไม่ได้นะครับ พอมันมืดแล้วปุ๊บปีศาจมันเยอะเกินไปเราไม่ไหว เราก็นอนไปเลยก็ได้นะ มันก็จะเป็นการ reset กลางคืนเหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นเช้าปุ๊บ สังเกตว่า ต้นไม้ก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติ อ่ะ สังเกตนะครับ รอบนี้มันค่อมรอบจริงทุกคน นี่พี่นอนเตียงนะ สังเกตว่าไอมานยังอยู่ ทุกคนสังเกตนะครับ เนี่ยเห็นไหม เออ แล้ว แล้วที่พี่ปลูกไว้นี่คือยังไงอยู่ๆมันโต เออ มันดันมา reset ตอนเช้ามันโตว่ะ มันงงครับทุกคนครับ เหมือนกับว่ามันงง มันงงว่าตกลงแล้วเป็นกลางวันหรือกลางคืน มันจะมืดตอนกลางวันหรือมืดตอนกลางคืนดี นี่เป็นผลจากการแบบนอนนะ เออ นอนจนมันค่อมรอบอะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับ อุ้ย แล้วอยู่ดีมันมีข้อความขึ้นมาด้วย เลมี่อะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนครับ เออ แบบเหมือนมีคนส่งข้อความหาเราอะ เขาบอกว่ามีพลังแห่งความมืดมาจากใต้พื้นดินนะ คืนนี้มันจะต้องอันตรายแน่ๆนะครับ หมายความว่า คืนนี้พี่จะได้เจอความมืดอีกรอบหนึ่งด้วย เออ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ความมืดรอบคืนนี้จะเป็นยังไง เราก็ขึ้นมารอ แต่ว่าพี่ต้องรีบเก็บเห็ดพี่ก่อน ก่อนที่เห็ดพี่มันจะโต อืม เอ้ย มันโตแล้วทุกคน ช้าไป โตต่อหน้าต่อตา อุ๊ย หมานี่ก็เอาเรื่องนะเนี่ย เห็ดที่เราปลูกไว้เอาไว้ทำตะเกียงทุกคนเนี่ย พี่เปลี่ยนเป็นตะเกียงนะครับ เพราะว่าตะเกียงมันสามารถวางแล้วมันไม่ดับอ่ะ มันไม่เหมือนโคมไฟ โคมไฟมันอยู่ได้แค่วันเดียวนะครับ น่ารำคาญมาก นี่เข้าสู่ค่ำคืนอันมืดมิดแล้วนะ พี่ก็วางอันนี้ไว้รอแล้วนะ ฝนก็ตกด้วย พายุก็เข้าด้วย หิมะก็มาหนาวก็หนาวตัวนี้ ต้นไม้ก็กลายเป็นต้นไม้ปีศาจและเห็ดพี่ก็โตหมดละ เห็ดที่ปลูกไว้ตอนนี้กลายเป็นเห็ดโตหมดละ เออ นี่เป็นค่ำคืนที่มืดมิดแบบมืดมิดมาก รอกองทัพปีศาจมาบุกนะครับ โอ้ ตัวนี้ตัวหัวหน้ามันมาแล้วครับทุกคนครับ มันเดินมาอย่างชำนาญ โอ้โห มันไม่กลัวเราเลย โอ้โห เดี๋ยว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  มันใช้ดาบสองมือด้วยทุกคนดูดิ โอ้โห มันง้าง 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 skill อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ เออ มันไม่เจอบอสอะบอสมันไม่มา บอสมันหน่อมแนมอะ หลักการก็คือเราก็ตีนะครับ เออไอพวกความแห่งความมืดมิดเนี่ยมันจะมาทุกๆประมาณสามวันนะครับ เออจะนอนก็ได้ไม่นอนก็ได้แล้วแต่นะครับ นอนก็เจอเหมือนกันนะครับ บางทีตื่นมาปุ๊บแม่งก็มืดเลยนะ ก็คือมันจะมีไอมานเลยนะครับ หรือไม่ก็ใช้วิธีแบบนอนสองคืนแล้วไม่นอนหนึ่งคืนก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปตีมันนะครับ เราก็จะได้ผลึกม่วงตัวนี้มา เออ แล้วเราสามารถเอามา craft ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะ craft แล้วมันไม่มีวิธีการ craft ให้มันเป็นก้อนนะ ให้เปลี่ยนโหมดตรงมุมขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ construction เออ เราก็สามารถ craft เป็น void crystal block แบบนี้ได้นะครับ craft มาแล้วก็เขาบอกว่าเอาวางไว้ใต้แท่นจุดเกิดของเราแบบนี้นะครับ มันจะล่อลวงให้ตัวบอสมาบุกเรานะ แต่พี่ลองเล่นแล้วไม่ไม่มาบุกนะครับทุกคนครับ โอกาสเจอน่าจะน้อยอยู่พี่ว่านะ โอกาสเจอนี่น่าจะไม่เยอะนะครับสำหรับไอตัวบอสนะ อ่าทุกคนแล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเราปลูกเมลอนนะครับ หรือว่าผลไม้เกล็ดเอาไว้เนี่ย แล้วมันโดนความมืดกลืนกินมันจะกลายเป็นลูกแบบนี้นะครับ เออซึ่งเราสามารถมาทุบมันได้ แล้วมันก็จะ drop ออกมาเป็นอย่างนี้เห็นไหม อันนี้เป็นหน้ายิ้มนะ มันก็จะมีหน้ายิ้ม แล้วก็หน้าเอ๋อแล้วก็มีหน้าจี๊ดจ๊าดเออ แล้วก็มีหน้าแบบยิ้มแบบนี้นะครับ ยิ้มแบบมีเรสไนแบบนี้ อืม เนี่ยมีหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาใส่เป็นหมวกได้แบบนี้ครับ เออ เอามาใส่เป็นหมวกไว้เท่ๆแบบนี้นะ ซึ่งมันกินไม่ได้นะ มันกินไม่ได้ มันเอาไว้ใส่เป็นหมวกได้อย่างเดียวนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นกิมมิคแล้วกัน เออ เป็นกิมมิคของตัวเวอร์ชั่นนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ